ทั้งสวยทั้งหล่อ ม้า อรนภา เปิดตัวลูก น้องสายธาร-น้องภาคิน ทั้งสวยทั้งหล่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่รู้จักกันดีสำหรับม้า อรนภากฤษฎีเธอเริ่มออกเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็น แบบแฟชั่นนอในนิตยสารละละนาและรับงานเดินแบบเคยถ่ายภาพรในนิตยสารหนุ่มสาวซึ่งม้า อรนภา ถือเป็นสาวประเภทสองคนแรกๆที่โด่งดังงอในภาพรลักษณ์ผู้หญิงงอจะริงริงในสังคมไทย และล่าสุดม้า อรนภานั้นก็ได้เปิดตัวลูกน้องสายธาร-น้องภาคิน เด็กกออุปถัมภ์ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน โดยยอเทอนนอได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้มาพอบอลูก วันแม่พบลูก ในโครงการ วาย ดับเบิลยู ซี เอ วันนี้ดีใจกับลูกที่ให้การ ศึกษามาตลอดลูกสายธารอุปถัมภ์มาตั้งแต่ป หนึ่ง ตอนนี้เรียนปริญญาตรีปีหนึ่ง ที่ราชภัฏบางเขนคณะบัญชี กับลูกชายพากินเรียนอยู่ม สาม โรงเรียนวัดสุทธิตั้งใจจะให้เรียนสูงๆ ก็ได้หมายอความอตั้งใจจะได้ช่วยเหลือ ตัวเองได้ในอนาคตและบอกกับลูกอุปถัมภ์ว่า ขออาให้เป็นนอคอนอดีขอองค์สัตว์งอคอมอ วันนี้อิ่มใจจริงๆ ซึ่งน้อยคนจะรู้ว่าม้า อรนภานั้น ได้เข้าโครงการแม่อุปถัมภ์ของ วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพ โดยได้อุปถัมภ์เด็ก ไว้สองงคอนอครั้งหนึ่งเธอเคยอัพภาพขึ้นอินสอตาแกระมอตั้งงอแต่ที่ น้องสายธาร-น้องภาคิน ยังเด็กกอและเขียน ข้อความใต้ภาพว่า วันลูกแพทย์แม่โครงการของ วาย ดับเบิลยู ซี อี ชนก็มีลูกมืออนอกนอนะคะเด็กชายธีรพงศ์ และ เด็กหญิงสายธารอยู่ป สี่ ทั้งคู่อุปถัมภ์กันตั้งแต่เล็กหลายรุ่นแล้ว ด้วยโตไปก็ไปทำมาหากินอเป็นการ ชาวยอหรือพื้นฐานอคอองอสัตว์งอคอมอจะเลี้ยงไปเรื่อยๆจนตัวตาย